เช้ามาดูเช้ามาดูดูวูดดี้เช้ามาดูเช้ามาดูดูวูดดี้เช้าดูวูดดี้ Red Auto Service Royal House สาขาพระราม3 ไดร์แต่งผมเลอซาชา Power 4
8โมงเช้า19 นาทีครับคุณผู้ชมแม่หลายๆคนบอกว่าเสียดายไม่ได้มีโอกาสดูจันทรุปราคาเมื่อคืน ไม่ต้องเสียดายเลยครับ เพราะว่าประเทศไทยน้อยคนได้เห็นกันนะแต่ถ้าใครอยากจะเห็นแบบ real time ได้ข่าวเข้าไปในเน็ตไปที่ Google แล้วเราไป search ดูมันจะมีแบบเป็นฟังก์ชันซึ่งคุณสามารถกดแล้วก็ดูย้อนหลังได้เลยนะแต่ว่าน้อยคนจะได้เห็นเมื่อวานนี้ไม่เป็นไรธันวาคมค่อยดูกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาละครับเปิดตัวแขกรับเชิญของผมดีกว่าในเช้าวันนี้ ถ้าพูดถึงนักร้องหนุ่มเนี่ยในวงการบันเทิงเนี่ยนะฮะที่ดังมากจากเวที reality show เนี่ยเราจะนึกถึงสองคนนี้ เพราะว่าเป็นข่าวอย่างมากเลยในช่วงที่เขาประกวดนะครับ ล่าสุดก็ยังมีข่าวหนาหูมากนะจนกระทั่งวันนี้เราจะมาดูกันดีกว่า ว่าเขาทั้งคู่นั้นควงกันออกมา เพื่อจะมาเคลียร์เรื่องอะไรกันบ้างนะครับ ขอต้อนรับนะฮะนักศักดาธรและคุณต้นวันธงชัยครับ
เป็นรสชาติความรักในที่ไม่เคยรักไม่เข้าใจ อาจจะหวานจะขมจะทุกข์ก็สุขใจ
ขอต้อนรับสู่รายการของเราครับสวัสดีครับเชิญนัทฝั่งนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชิญต้อนฝั่งนี้ขอบคุณที่
ครับผม
มาเจอกันแต่เช้าเลยนะครับเมื่อเช้านี้มากี่โมง
โอ้ยผมมาตั้งแต่
ครับ
6 โมงแล้วครับ
ได้ข่าวว่ามา8
โอ้โห
โมง 2 นาทีใช่ไหมครับ
โอ้โห
มากี่โมงนี่มากี่โมง
โอ้ยนี่เขาไม่รู้จะมาหรือเปล่าตอนแรกนี่ เครียดอยู่ทีมงานเครียดอยู่
กลัวกลัวต้องออกมา
ผมทำผมอยู่ตอน7 โมง 50 อ๋อคุณนัทอาจจะไม่มารายการ
ฮะ อาจจะไม่มาแล้วนะครับ
อ๋อผมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราซ้อยกับต้น
รถติด
ทวิตอยู่เลยครับว่าเฮ้ยจะทันหรือเปล่าเนี่ย
คนเดียวก็ได้ ดีใจที่มาทันนะอะ
ดีใจเช่นกันครับ
อะไรยังไงครับตกลงความสัมพันธ์ของเราสองคนเป็นยังไงตอบใครตอบใครตอบ
อ๋อก็ คบกันเลิกกันไปแล้วครับเลิกกันไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อย
ทำไมถึงเลิกกันล่ะต้นมันไ
เบื่อกันแล้ว <laughs>
ฮะ
ม่เข้ากันหรือว่ายังไงเข้ากันไม่ได้
จะบ้าหรือไง ก็คือมันก็โอ้โหมันก็เหมือนที่เราบอกไปอ่ะมันไม่มี
ครับ
ครับ
อะไรจริงๆครับก็คือเหมือนพี่น้องกันปกติเนี่ยแหละฮะ
แต่คนเขาอยากมากอะโดยเฉพาะแฟนคลับใช่ไหมตอนที่แข่งใช่ไหม
ฮะ โอ้โหเขาจิ้นกันกระจายเลยครับ
มันก็จะมี มันเป็นกระแสครับ
เขาแบบ ช่วงนั้นก็มันเป็นช่วงหนึ่งที่แบบว่า
ใช่ไหม
เหมือนอย่างเมื่อกี้ที่เห็นภาพ
รูปภาพดู
เราใกล้ใกล้หน้าใกล้กันแต่นั้นมันเป็นแบบว่าในคอนเสิร์ตเป็นสคริปต์
ไหนขอดูซิไหนขอดูภาพใกล้กันเมื่อกี้ผมยังไม่ได้เห็นขอดูอีกสักครั้งหนึ่งนะเราจะประจานไม่ใช่สิ
เอาดูไหม
เขาจะดูเพราะว่าพี่เนี่ยแหละพูดนะ
เราจะ เดี๋ยวก่อนมีไหม เมื่อกี้นี่จะเป็นภาพของทั้งคู่ที่สนิทกันมากเบื่อไหมถามน้าดีกว่าเบื่อไหมเจอแต่ข่าวแบบนี้ไม่จบไม่สิ้น
อ่า คือมันชินแล้วอะครับเราก็เลยเฉยๆอะคือเรารู้อยู่แล้วว่าความจริงเราก็ไม่ได้อะไรกันมากอะไรคือก็เป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยครับ
ครับ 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 แล้วทำไมไม่ลองคบไปเลยให้มันจบๆอ่ะใช่ไหม
เอาเหรอเหรอเหรอ
มันง่ายกว่าไหม
พี่ก็ลองดูหน้ามันดิหน้าครบไป
ผมว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมอยู่ตัวคนเดียวได้
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
เออ
นี่มีหลายประเด็นมากที่
ไม่เป็นไรครับคนไม่เข้าใจว่าคนหน้าตาดีเขาไม่ต้องถากถางใครอยู่แล้ว
อ๋อ
ถามจริงตอนนี้เรามีคบกับผู้หญิงคนไหนเป็นพิเศษไหมที่เราไม่เป็นข่าวแล้วเรา
เออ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 
คือสงสัยผม
เก็บไว้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เวลาผมคุยกับใครผมไม่ชอบแบบ present อะไรมากมายไงถ้าเกิดคุยก็คือคุยแบบพาไปเดินไปไหนก็คือไปอะไรเงี้ยถ้าเกิดเจอก็เหมือนแบบอ่ะเขาก็คงนักข่าวก็ถ่ายรูปแล้วก็ถามเองอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ ล่าสุดนี้เป็นใคร
ล่าสุดยังไม่มี
อ่า
ทำไมขายไม่ออกหรือว่ายังไง
สงสัยแล้วแหละหมดโปรโมชั่นแล้วไม่มีใครอยากจะ
นี่ล่าสุดคุณสองคนเนี่ยกลับไปเชียงใหม่หรือภาคเหนือนี่เมื่อไหร่
โอ้
นานหรือยัง
ก็เป็น A8 ครับผมนะตอนนั้นรับสมัคร A8
ครับแล้วคุณล่ะ
ก็ล่าสุดไปวันเกิดลินปิงครับผม ครบรอบ2 ปี
เฮ้ยเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงเขา
อันนี้เอ้ยเรื่องจริงเลย
จริงๆเลย
ไปร้องเพลง
ไปร้องเพลง
Happy Birthday ให้หลินปิง
ให้หลิงปิงเหรอ
นี
จริ่งๆคนก็เป็นเค้ก
คุณร้องเพลงให้หมีเนี่ยนะ
เขาถูกรับคัดเลือกแล้วว่าเป็นนักร้องที่เหมาะสมที่สุดที่จะไปร้อง
ใช่
Happy Birthday ให้หลินปิง
เป็นคนที่พูดกับคนไม่ค่อยรู้เรื่องเลยพูดกับหมี นั่นแหละฮะ
นี่ล่าสุดนี่ผมต้องขอบอกว่ามีภาพหนึ่งนะครับซึ่งทำให้เขาเรียกว่าแผงหนังสือนั้น เกลี้ยงเลยในนิตยสาร
อะไรครับ
Men's มีคนหนึ่งเพื่อนเราไปขึ้นปก
อะไรพี่วูดดี้
Men's Health ล่าสุดนี
โอ้
โอ้โหย
่คุณผู้ชมดูนี่ครับโอ้โห
มาแล้ว
คุณนัทศักดาธรขึ้นปก Men's Health ได้ข่าวว่านี่เป็นฝันสูงสุดของเขาเลย
โอ้ โอ้ไม่ถึงกับสูงสุดแต่เป็นฝันหนึ่งเป็นฝันหนึ่งครับ
นี่มัน คนหรือว่า Incredible เลยครับมัน
เหมือน Incredible Hulk เลยเนาะ
กล้ามใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
โอ้โหนี่ดูข้างในก่อน
โอ้ฮะ
คุณผู้ชมดูข้างในก่อนมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ
โอ
โอ้มีข้างใน
้ย
โอ้โหนี่มันหนังสือโป๊หรืออะไรครับเนี่ยนัทฮะ
อีกฮะ ผมก็ว่าอย่างนั้นนะครับ
ไม่ใช่ สุขภาพครับสุขภาพเน้นสุขภาพ
ฮะ
อันนี้เป็นหนังสือสำหรับคนซึ่งรักสุขภาพนะครับหรือว่าคนที่ชอบเดินไปเดินมาแล้วไม่ใส่เสื้อผ้านั่นเองนะอ่านเล่าถึงประสบการณ์หน่อยดี
อืม
โลกมันร้อนพี่บูดี้โลกมันร้อน
กว่า นี่ retouch หรือเปล่าเนี่ยดูซิกแพคซูมเข้ามาเนี่ยมันเวอร์เกินเห็นไหมต้นเวอร์เกินมาเนี่ย
ไม่ได้รีทัช ผมก็ว่างั้นแหละ
โอ้ยนี่ว่าอย่างนี้พี่วูดดี้ก็มีอ่ะลองดูดิลองเปิด
แต่งหรือเปล่า
เดี๋ยวคุณมีซิกแพคเหรอผมไม่เชื่อว่าคุณมี
ดู แล้วก็ไม่เชื่อ
ไม่อยากเห็น
เอาเหรอ
มีจริงเปล่ามีจริงหรือเปล่า
มีก็โชว์มีก็
อย่ามั่ว
ต้องพิสูจน์ใช่ไหม
โชว์
มีก็ต้องโชว์มีต้องโชว์
โอ้
ไหน
ย
ซูมเข้าไปมันไม่เห็น
เอ้ย
นี่โอ้โห
อ่ะ
เฮ้ยมีจริงเหรอ
พอแล้ว
มีพี่วูดดี้มีหรือเปล่าพี่วูดดี้มีไหมเนี่ย
มี
สู้เขาได้ไหมเนี่ย
มี
ฮะ
โอ้ ทันทันทันแทนโอ้
นี่ก็มี
สุดยอดชัดมากชัดมากโอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้
พี่ว่า
ของพี่นี่มัน
ปิดเถอะสงสารคนดูเขา
advance กว่านั้นมากเลยอ่ะ
ฮะ
พี่เล่นไงเนี่ย
ตอนเขาบอกว่า
มันก็มีซิกนะ
ไหน
ซิกโครงซิกโครง
มุกนี่ work มุกนี่ work ซี่โครงนะแล้วต้นละได้ข่าวว่าเบื่อข่าวนี้มากเลยคือข่าวไม่ว่าจะเป็นข่าวอะไรก็ตามจนกระทั่งเนี่ยเข้าป่า ปฏิบัติธรรมกันเลยบวชเลยเหรอครับหรือยังไง
หนีหนีหนีโลกหนีโลก
หนีไปอยู่เข้าป่าแล้วไม่ใช่คือเรา ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาก็เหมือนแบบเราเบื่อแล้วที่จะไปเล่นน้ำเล่นอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนหาเวลาที่ไป
ครับ
ไปปฏิบัติธรรมดีกว่าอะไรเงี้ยครับก็เหมือนไปหาวัดที่อยู่ในป่าที่อยู่ไกลๆเลยที่ไม่ใช่อยู่ในเมืองอะไรเงี้ยที่แบบหนีความวุ่นวายเลย
ครับ แล้วได้อะไรไหมได้อะไรไหม
ก็ไปประมาณบวช3 วันเป็นบวชแบบถือศีลแปดเงี้ยฮะก็ได้ฝึกความอดทนเพราะว่าที่นั่นไม่มีอะไรเลยทีวีอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์มือถือสัญญาณใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยคือเหมือนแบบห่างไกลตัดจากขาดจากโลกภายนอกเลย
ครับ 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 นะฮะ
ฮะ
จะบอกว่าเช้าวันนี้ผมตกใจมากว่าแฟนคลับของวูดดี้เนี่ยมาเต็มสตูดิโอเลย
ฮะ
ไหนครับ
จริงๆจริงๆเยอะมากแล้วแบบผมงงมากจริงๆมากันตั้งแต่เช้าสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างอ้าวแตกกระจายกันหมดเลยนี่จะบอกว่านี่เป็นแฟนคลับต้อนกับนัทใช่ไหมฮะโอ้โห โอ้โห นี่รู้สึกยังไงบ้างที่ไปไหนต่อไหนเนี่ยก็จะมีแต่แฟนๆของคุณเนี่ยตามไปหมดเลยเขาตามไปถึงห้องน้ำนะ
ครับ
โอ้
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาด
ไม่
โผล่
นั้น
ขนาดนั้น
มาจาก
อันนั้นดู
โถไหมหรือว่า
แนวโรคจิตแล้วอันนั้นดูแนวโรคจิตนะเขาก็จะตามเฉพาะส่วนใหญ่เฉพาะเวลางานที่สำคัญสำคัญครับ
เรา ครับผม
ครับ
แต่เขาจะไม่ค่อยชอบออกสื่อกันนะครับสังเกตเวลากล้องไปก็จะหายปุ๊บกระจาย
ครับ เพราะว่าไม่ค่อยออกสื่อเพราะว่าหนีงานมาโดดงานมาแต่ละคน
กลัวว่าเจ้านายจะจับได้แล้วก็ตกงาน
บางคนหนีคร
โดดงานมาทั้งนั้นใช่
อบครัวมาอะไรเงี้ย
บางคนบอกสามีว่าไปเดินเล่นเฉยๆแต่ป่รากฏว่ามาหาเนี่ยประจานเลยครับ
ใช นี่เอานั่นไงนั่นไง
นี่เลยฮะดูสิปิดหน้าเลยโอ้โห
บางคนบอกแม่ว่าออกไปข้างนอกแป๊บนึงนะแม่นะอะไรเงี้ยก็มา
เหมือนทำผิดอะไรอ่ะ
คุณผู้ชมครับจะบอกว่านะฮะว่านัดเนี่ยทีมงานบอกวูดดี้บอ
ฮะ
ครับ
กว่า มาออกรายการเรานี่มีอย่างหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเงียบก่อนนะครับพูดดังมากเลยครับเข้ารายการมีอย่างหนึ่งที่นัดอยากทำกับผมมาก
ใช่ครับ
อยากทำอะไรกับพี่วูดดี้ครับ
คือ ผมอยากรู้ว่าคุณอยากทำอะไรกับผมมากนะ
ใช่ครับ พี่มองตานะดิครับ
โอ้โห
ครับ พี่
อยากทำอะไร
อะไรมากนะอยาก planking
อ๋ออยาก planking
อ๋อ
อ๋อ
แต่รู้สึกเมื่อกี้มันเหมือนมี inner อะไรเล็กๆ
เฮ้ย
ผมรู้สึกถึงรังสีอะไรบางอย่าง
กูก็รู้สึกเหมือนกันคืออย่างนี้ฮะ
กูข่าวใหม่กูข่าวใหม่กูข่าวใหม่
planking เนี่ยถ้าจะทำเนี่ยทำในรายการสดเลยดีไหมดีไหม
นะครับ อ๋อได้แบบจริงเหรอพี่
ต้อนทำด้วยไหม
มันผมยังไม่รู้เลยมันต้องทำยังไง
ทีมงานเอายังไงดีทำไหมทำกัน3คนเลยดีกว่า
ได้นะ
เดี๋ยวนี้เขาจะให้เท่เนี่ยจะต้องเป็นสถานที่ซึ่งไม่อันตรายอย่างข้างหลังเนี่ยนะฮะไม่อันตรายแล้วก็
ไม่อันตราย
ทับกันดีกว่าเป็นทับกันเลย
ผมว่าทับกันเนี่ยอันตรายที่สุดเลยครับ
ไม่อันตรายเพราะเราทับกันเองไงไม่เป็นไร
โอเค อ๋อทับกันเอง
มาเลยดีกว่า
อะไรนะมันมีกฎ
ต้องบอกกติกาก่อนนิดหนึ่ง
ยังไงฮะ
เพราะว่าการทำ planking เนี่ยมันจะมีกติกาอยู่บางข้อให้ต้นอยู่ข้างล่างกันดีกว่านะครับหันหัวไปทางด้าน
ด้านไหนครับ
นี้ด้านนี้ด้านนี้
ด้านนี้อะฮะ
ด้านนี้
เราให้คนตัวใหญ่สุดอยู่ล่างสุดนะครับ
นอนลงไปเลยครับ
ตัวใหญ่สุดมาก
นอนลงไปครับ นะครับมือต้องแนบลำตัวครับมือแนบลำตัวนะครับเนี่ยถูกต้อง
มือแน่เอาตัว อันนี้ผมเหมือนเป็น
อันนี้คือท่าที่ถูกต้องนะครับเท้าเหยียดตรงคุณผู้ชมเท้าต้องเหยียดตรงประมาณนี้ถ้าติดรองเท้าก็ไม่เป็นไรนะครับ ก้มหน้านะครับประมาณนี้นะฮะ แนวเดียวกันเลยนะครับ
อันนี้ผมเหมือนเป็นหนูทดลองอะไรสักอย่าง
และคุณจะต้องหลับตานะฮะแต่กติกาก็
หลับตาด้วยฮะ
อ๋อต้องหลับตาด้วยครับ
คือว่า ต้องหลับตาครับแต่กติกาก็คือว่าเวลาถ่ายรูปน้อยคนจะรู้บางคนถ่ายแล้วโอเคมากแต่จริงๆแล้วคุณจะต้องแช่ให้ได้5วิถ้าแช่ไม่ถึง5วิท่านี้เนี่ยถือว่าฟาวทันทีนะครับ เดี๋ยววูดดี้จะทับต่อแล้วกันและนัทก็มาทับอีกทีพอนัททับวูดดี้เมื่อไหร่เนี่ยนะฮะทีมงานจะเริ่มนับ1 ถึง 5และเราจะถ่ายภาพ
ฮะ
ถ้าเกิดว่าได้5วิเนี่ยถือว่าเราประสบความสำเร็จพร้อมไหม
ครับ
ใจเย็นนะน้อง
ผมว่าผมแบนก่อนแหละ
มาต่อกันดีกว่าโอเคเดี๋ยวก่อนนะ
เป็นข่าวแน่
ไปเร็วนัท
เฮ้ยหนัก
เร็ว อ้าว โอเคพร้อมเนื้อดับอ้าวไป นับ
เฮ้ย มันโอนเอ็นโอนเอ็น
อ๋อได้ป่ะได้ไหม ได้ แต่พอดูโอเคเดี๋ยว พักกันแป๊บนึงคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันต่อดีกว่านะครับกับภาพ planking ของเรา3คนว่าจะออกมาเป็นยังไงนะฮะพักกันแป๊บหนึ่งครับพักกันแป๊บหนึ่งครับ
เช้ามาดูเช้ามาดูดู